การใช้งานโปรแกรม Mindmap ของบทเรียนมีดังนี้ ข้อที่ 1 สร้างหัวข้อหลัก โดยเอาเมาส์มาคลิกแล้วเขียนชื่อได้เลย ข้อที่ 2 หากต้องการสร้างหัวข้อรอง โดยใช้เมาส์คลิกที่เครื่องหมายบวก จะขึ้นหัวข้อรอง หากต้องการเพิ่มหัวข้ออีก ให้ใช้เมาส์คลิกที่เครื่องหมายบวก และเพิ่มหัวข้อ หากต้องการเพิ่มจากหัวข้อ 1 ให้ใช้เมาส์คลิกที่เครื่องหมายบวก แล้วเอาเมาส์ลากมาวาง ตรงบริเวณหัวข้อ 1 จะมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา แล้วลากออกไปหากต้องการเพิ่มจากหัวข้อ 1.1 ให้ใช้เมาส์คลิก แล้วลากมาวางเช่นเดิม จะมีสัญลักษณ์เพิ่มขึ้นมา และเพิ่มหัวข้อได้เลย หากต้องการเพิ่มหัวข้ออีก ให้ใช้เมาส์คลิกที่หัวข้อ 1.1.1 และจะมีจุดวงกลมสีฟ้าเพิ่มขึ้นมา และสามารถเพิ่มหัวข้อได้เลยและอย่าลืมเซฟ หากไม่เซฟนักศึกษาไม่สามารถที่จะลงข้อมูลครั้งต่อไปได้ ข้อมูลจะเกิดการสูญหายได้ และให้นักศึกษาศึกษาสัญลักษณ์ต่างๆ ของโปรแกรมนี้ตามต้องการ หากนักศึกษามีข้อสงสัยให้ส่งอีเมลที่อยู่